อ้าวพี่น้อง มาเบิ่ง วิธีการ ลวกหอยแครงนะครับลวกหอยแครงให้ ปอกง่ายให้แซ่บ นะครับ วิธีการล้าง ใส่นี่น้ำ นะครับ ลงไป เปิดน้ำลง แช่ไว้ แช่ไว้นะครับ แช่ไว้ สิบห้านาที แช่ไว้สิบห้านาที แช่ไว้ก่อนครับ นะครับ แช่ไว้แล้ว เอาขึ้นนะครับ ขึ้น